สวัสดีครับ สวัสดีชาว Hot Volleyball ทุกคนเลยนะครับผม เป็นแมตช์ที่ทุกคนรอคอยนะครับสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก VNL สองพันยี่สิบสาม ระหว่าง Thailand เจอกับเกาหลีใต้ วันนี้ได้รับชมก็ต้องบอกว่า โอ้โห เกือบแล้ว เกาหลีเล่นดีเหลือเกินนะครับ สู้ตายแล้วก็ไม่ยอมไทยด้วย แต่ถึงกระนั้นนะครับ skill ของทีมชาติไทยก็ดีกว่า ส่งผลให้ชนะเกาหลีใต้ไป สามต่อศูนย์ เซต แต่เป็นชัยชนะที่แบบทำเอาทุกคนเสียวไส้เหลือเกิน โอเคนะ ยังไงก็ชนะแล้วนะครับ ทีมชาติไทยขึ้นมาเป็นลำดับที่ แปด จากทั้งหมด สิบหก ประเทศนะครับ แข่ง สี่ แมตช์ชนะ สอง แมตช์อยู่ลำดับที่ แปด นั่นเอง ผลการแข่งขันในวันนี้ บุ๋มบิ๋มชัชชุอร โมกศรีตบไป ยี่สิบ คะแนน พิมพิชยาโกกรำ สิบสาม ทัดดาวนึกแจ้ง สิบเอ็ด หัตถยา เจ็ด อัจฉราพรคงยศ หก วิภาวี ห้า นะครับ เซตเตอร์ของเราพรพรรณ เกิดปราชญ์ สอง ตอนนี้สถิติของพรพรรณยังไม่ขึ้นมานะครับ แอดมินก็สันนิษฐานว่าพรพรรณจะขึ้นเป็น best setter ในสนามแรก week แรกอย่างแน่นอนครับ อย่างไรก็ตามนะครับ วันนี้ไทยชนะก็อย่าลืมเม้นให้กำลังใจทีมชาติไทยกันนะ การเล่นอาจจะไม่ถูกใจเท่าไหร่ แต่ก็ชนะนะครับ โอเคทุกคน เม้นให้กำลังใจทีมชาติไทยด้วย แอดมินจะรออ่านนะครับ ไปแล้วเย้